สวัสดีค่ะเตอร์ตี้หนีเที่ยววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่พัทยาซิตี้
กำลังจะไปไหนครับ
กำลังจะไปกินข้าวบนทะเล
บนเรือเราจองเรือไว้เพื่อจะไป
บนเรือกลางทะเล
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าด้านบนเรือจะเป็นไงตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่เรือกันก่อนใช่ไหม วันนี้เรามีเพื่อนๆมาด้วยเดอะแก๊งแก๊งใหญ่นิดนึงวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนนะครับผม โอ้ลมแรงมากเลยนะเด็กๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะใช่ไหม
คลื่นแรงมาก ออกไปขึ้นมากับพวกน้ำโมพวกนี้มาดู
ใช่ไหม
ใต้น้ำเหมือนกันครับแต่น้ำมันใส
ใครตื่นเต้นยกมือมั่งใครตื่นเต้นยกมือโอ้โหตื่นเต้นหมดเลยเด็กๆพ่อก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับพ่อก็ยกเหมือนกัน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขึ้นเรือกันแล้วครับผม นั่งหน้าไหมนั่งหน้าไหมนั่งหน้ามา มาเลย โอเคอ่ะอย่าไปใส่เสื้อชูชีพนะครับลูก นี่สีเหลืองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน ออกเดินทางแล้วนะครับผม เย้ ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปขึ้นลำนี้ใช่ไหมครับ
อุ้ยพาราชูตรงนู้น
เย้ถึงแล้ว มาชั้น2ดาดฟ้าแล้วนะครับเย้แก๊งเรานี้เราทานข้าวกันนะครับ ก็คือว่าออกมาจาก ฝั่งนู้นนิดเดียวเองก็คือเป็นเรือลำใหญ่ ข้ามมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเรือ ไว้ทานข้าวดินเนอร์อย่ารอดู บรรยากาศช่วงดึกว่าจะเป็นยังไง อันนี้อร่อย
เห็นไหมลูก เห็นไหม
อาหารแบบว่าเด็ดมาก น่าทานอร่อยไหมลูกเด็กๆอร่อยไหมครับนี่ อร่อยนะครับนี่เปลี่ยนบรรยากาศมาทานข้าวกันบนเรือนะครับผมวันนี้ เด็กๆฟินเราก็ฟินกับเด็กๆไปด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรา ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรติดตามดูกันนะคะกิจกรรมของเรานะครับหลังจากทานข้าวเสร็จนี่เราอยู่กับพ่อหมงนะครับพ่อหมงทำอะไรอยู่ครับ
ตกขยะเอ้ยไม่ใช่ตกปลาหมึก
เฮ้ยตกหมึก นี่ตกหมึกเพราะเมื่อกี้มีคนตกขยะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆทำอะไรกันอยู่ นี่มีพี่เขาก็คอยสอนนะครับมันอาจจะยังไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าพี่บอกต้องรอให้มืดอีกนิดนึง ต้องรอให้มืดๆนี่เด็กๆเป็นไงสนุกไหมลูก นี่ เด็กๆเปิดประสบการณ์มาตกหมึกกันนะครับวันนี้ เอ๊ เท่มาก เดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้ตัวแรกนะครับวันนี้แต่จะต้องรอนานนิดนึงเพราะว่าต้องรอให้มันมืดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนโอ้
ไม่นะ
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
ไม่ต้อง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 
แมงกะพรุน
โอ้ยนี่ไงหมึกหมึกหมึก
เฮ้ยหมึกอยู่ตรงนี้โอ้เป็นไงเตอร์ เป็นไงบ้างโอ้ตัวยังใหญ่เลยครับแมงกะพรุน Jellyfish นี่
ใช่แมงกะพรุนกล่อง
นี่ นี่นะครับใต้ท้องทะเลแล้วก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับ
กล่องหรือเปล่า
ตอนนี้เรายังวันนี้เรายังไม่ได้ปลาหมึกแต่ว่าเราก็ได้เห็นแมงกะพรุนกันแล้วใช่ไหมลูก เป็นไงอินเตอร์เป็นไงบ้างทำได้ไหมลูกอย่ารอนะคะต้องรอพี่ก็บอกจะต้องรอมืด เป็นไงบ้างครับอาร์ตี้วันนี้ได้กี่ตัวครับ
ยัง
ยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับถือว่ามันเป็นตกแบบสนุกสนุกเนอะประสบการณ์ได้มาทำกิจกรรมอะไรแปลกๆใหม่ๆ โอเคไปเด็กๆไปดีกว่าพอดี มีเหมือนมีพายุ มีฝนฟ้าคะนองก่อนที่ฝนจะตกแล้วรีบกลับกันก่อนเดี๋ยวอินเตอร์ไปลูกไป เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนอะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะเซ็งไหมตกไม่ได้เซ็งดูหน้าคนเซ็งเรากลับกันแล้วนะครับ อากาศเย็นมาก เอ้นี่นั่งหัวเรือกลับกันเลย เย้ขึ้นฝั่งกันแล้ว เป็นไงบ้างครับเด็กๆสนุกไหมครับวันนี้
สนุกแต่ก็ตกหมึกไม่ได้สักตัวเลย
โอเคเปิดประสบการณ์นะ ไม่เป็นไรแปลว่า มันอาจจะยากนิดนึงลูกมันต้องใช้เวลานะครับ
ได้แล้วฝนก็เริ่มตก
ผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการนัตตี้เหรอ
และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
โอ้ผู้จัดการ
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะเรานี้บ๊ายบาย
กระดิ่งโกเก่งโกเก่งเลยนะครับ
โอเคไว้รอว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบาย
เย้ บาย